ขวัญใจมหาชนครับแอ็ดเทวดา
315
บั้งที่สองครับ บุญประเพณีบ้านนาโพนะครับ
เริ่มยกเริ่มพ้นครับอาการหางเริ่มดีขึ้นครับ
นี่ครับแอ็ดเทวดาเคลื่อนพ้นเข้ามาแล้ว
เริ่มไปเรื่อยๆ
นี่ครับเทพกาโตะ
ไปจะเดินไปต้องนิดๆนะครับ หอยจะเลื่อนขึ้นกับไปหอยจะเลื่อน ร้อยพันไป มันกันดีองศาความสูงเลยจากเพียงพอบอนะ
ครับ
ผมบอกว่างานกับพี่เห็นที่ดอกมองกีฬายีเล่ดอก
นี่คือแอ็ดเทวดา
มันเป็นไป
ขวัญใจมหาชนครับ
ชนะกันแบบอย่าง เอาซอย พุ่งออกไปฐาน3นะครับ130ผ่านไป
กำลังขึ้นครับฐาน
เดินไปลงตลอดนะ
แอ็ดเทวดา
หน้าการตกมันละแต่หลังขาในหลังเป็นกลางไปละ ในหัวเป็นประโยคครับไปหามันเป็นประโยคบาทครับเป็นตามครับมันเดิม มาถึงตรงนี้เป็นที่อาการอย่างคนเรียกเขาเรียกน้อยเด้อ150ผ่านไป อากาศมันเริ่มเหมือนบ่มันประโยคเร็วเขา
ดูครับ
ไม่ได้ยอดหน่อยนะครับยอดเดียว
แต่งให้ดีแต่งงามครับนี่ครับ
เลยนะครับ
แอ็ดเทวดา
170ผ่านไป จะแนบใจนอกผมไปเดินไป
โอ้งามอยู่ดีพี่น้องสุดยอดเลยครับ แนวหน้าของประเทศครับ
180ผ่านไป มาถึงตรงนี้ที่อาจารย์จะเดินทางที่จะน้อยนะครับ
แอดขวัญใจมหาชนครับแอ็ดเทวดา
ไปเอาโซ่มาหัวล็อกมันเอาไว้ก่อนอาจารย์
ครับกำลังตกแต่งครับ
เดี๋ยวเอาโซ่
มันหมานนะ
มัดบังไฟไว้ก่อน มันแก่เสือกตรงรอบต้นนั้นก่อนแล้วก็ไปมัดหัวมันบุญ
ครับติดตาม แฟนพันธุ์แท้
หวานเจี๊ยบนะครับหวาน
มันที่
กำบ่
เจี๊ยบ กำแล้วเนาะ
มหาเทพว่านี่
โอ้ยกำเว้ย
กำเพื่อกัน
พี่น้องขยับออกเด้อ
บางแรกมันเตะฐานนี่บางนี่เขาห้องหัวขึ้นสูง
60 ดิมึง60ดิ
แต่มื้อเช้าคือกัน
หาเสือกมัน
วันกูสิได้เงินมานี่เจ้า
ข้อสู่ข้อจู่มากๆเอาครับ
ยังไง
ขวัญใจมหาชนครับ
บางแรกสูง10 30นะ
นั่งตกแต่งฐานอยู่ครับ
360ที่สองคนกันเอาเว้ย ต้องยับขึ้นมา เนี่ย ครับผม
ต่อสายไฟนะครับ
ไปเจริญ สร้างสูง20 20
ทีมงานขวัญใจมหาชน
มา
แอดเทวดา
ประหยัดสูง20 20เนี่ย เออมันสิมือเลยมันสิมือแก่เลย มันสิบ่เห็นเด้ แก๊สยังมันเปิดครับ
เทวดาครับ
บังไม่ดีเด้อมันบ่มีคนเปิดให้เพิ่นดอกอ่ะจุดได้น้องพ่อ
เอานั่งกันนั่งเบิ้งก็ได้
จุดเลยนะโอเคครับ
ครับเทวดา ขวัญใจมหาชน
พี่น้องไกลนะครับจะบอกไกลๆเด้อพี่น้องเล่นกัน คุยกันเอาราคาไหน ผมจะขออยากไว้ด้วยครับเด้อมันทำแล้วนะครับ
มันจะเจ้าอะไร
ขยับเลยครับขยับเลย
เทวดาครับ
แต่ถ้าผมจะบอลสิคุยกันได้เด้อ
สร้างไม่ตีนะครับ
หมอมีในกำกับ ขอทีมงาน พิทักษ์ความแอดเทวดาจงโชคดี3 2 1ไป
เทวดาเขาต้องมีหางแดง
พี่นี่เลย
โอ้
สมหวังเลยเพื่อนคนเลยเด้อ
โว้ย
บ้านหลังจากนี้ว่าพี่จะบังวันเด้อ
พี่นี่เลย
ไอ้ออยจะเริ่มอีกฝั่งหนึ่ง
ฮักบันนี่ข้อบันนี่เบิ้งข้อบันนี่
เพราะว่าเป็นสารก็หกโมงอยู่
โอ้ยไหลไหลลงมาไหลเด้อ
สูงครับ
โอ้ย
ความเบาก็ต้องเจอ
เอา เจ้าอีดอก
ล่างไปทุกล่างบ้า
เฮ้ยลุยดิเกี่ยวบ่ บ่ตีก็ดีกัน
โยกติดเรียบร้อย45 คะแนนช่วงโยกติดครับ
ครับเทวดา
ทำไหนทำนั่นละ
บ่เห็นครับควนมานี่
ในกล่องยังบอกกับคุณมั่วพี่น้องเลย
โอ้ ยแม่นของเขาเลย
ฝั่งหลังๆนี่เบิร์ดติด
เออว่าเล่นบ่มีหยังดอก
หางกระโกงนิดๆก็ดี เสียที่จุดคำ หางดี หางโค้งน้ำพอถูกเลย โค้งกัดกล้วยรับลมพอดีพอดีพอ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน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 น้ำ300บ่ได้ตีบ่ได้ตี
วันติดบางๆทั้งหัว
เบาแห้งเบาแห้ง
ออยจะเลื่อนต่อจะเลื่อนออยจะเลื่อนเด้อ
นั่นเห็นมันตัวได้มันมองได้ได้หนัก
เอาเบาสู่แหละแต่ลมมันบ่ค่อยมีนี่
130ผ่านไป
ลมมันบ่อุ้ม
เดี๋ยวแอบเทวดาลงนี่ปล่อย เจริญเลยเด้อปล่อยเลยหลังก็รอด
ไม่ค่อย
ครับ
เกี่ยวบ่ดิ
มันมืดพอคนนั้นเลยพวก มันสิสวนคือบอกไว้หน่อยมันจะบงง แต่คนเล่นเลยมันสิงง
3,000 น่ะ
ไม่ตีว่ามันโอ้ยางกำจับบ่ได้ เลข60
ไปเดินสายลงคือ
บ่มีแพ้ลงเลข60บ่มีแพ้บอกเลย
160ผ่านไป
ไม่มีแพ้
เราไปกระเทียมไม่รอด ตกพื้นปั๊บปล่อยทันที
โอ้ยอยากเลยครับจิ มันเดี๋ยวอยู่ที่15วิมันนี่เทียบงานบ่
เป่าเดินสายลง
อยากคิดปัญหาว่าเสี่ยวอยู่ได้ที่ไหน
180ผ่านไป
ช้าง
อากาศบ่ค่อยมีช่วงของไฟปานใดเด้อ ล่างๆ
ไฟบางนี่อยู่เดียวจังหวัน
มันเบิดที่นี่
หาเบิ่งมันไฟ10ล้านเดียวจังสิเนี่ย
ตอนนี้ไปหาน้ำผิว
หามาเบิดมือเลย
ยังวนในที่เก่านะเขามี
ใช่หรอ
ผลยัง240ผ่านไป
โอ้ยบายใจได้เลย440ซ้ำคู่มัน
สังเกตผ่าขาวต่างกันใหญ่นี่หางจะเดินเข้าไปหาแล้ว
ใช่เลย
ตัวนี้อยากหัวอยู่230ผ่านไป
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้ลักษณะของไฟบ่ไฟที่อากาศมันจะล่มลักษณะนี้ล่ะ มันบ่ไฟนี่ล่ม
อากาศบ่ล่มอากาศบ่ดี
ไฟ ไฟเลย ด้านขวาประมาณพอถึงว่านี่ เห็นว่าไม่ได้เริ่มจมนะครับอย่างที่ผมขาดไปเลยนะครับเพราะว่ามันถึงองศานี้มันจะเริ่มจมนะครับเพราะว่ามันเหมือนอากาศ
จมแล้ว
250ผ่านไป
จมแล้วจมแล้ว
รอไปขึ้นด้านขวาของ
จมแล้วจมแล้ว
ตั้งเส้นแรกด้านขวานี่ เห็นว่าของไฟมันจะเหมือนอากาศจะเป็นลักษณะนี้นะครับ260ผ่านไป
ล่มบนมามีแล้ว
เดินเข้าไปหาเกือบไปสุดสินนะครับนั่น270ผ่านไป
โอ้อยู่ต่ำ
นี่มันเป็นเรื่องที่เราของไฟเหมือนอากาศ
ๆนี่ใช่ล่ะ
เดินดีไซน์ออกไปครับไปสุดเส้นเลยนะครับ280ผ่านไป
70 15 วิบ่ผ่านแม่นบ่
บ่น่าผ่านดอก
290ผ่านไป
โอ้จะได้290
บ่น่าผ่านดอก
ลงแห้งไปลงแห้งแล้ว 70 15
300ผ่านไป
60ได้พอดี
ด้านซ้ายนะครับพี่น้องของพื้นฝ่าของเข้ากระจายตัวอยู่นะ
เขาได้เกือบนะได้อีดอกเกือบนะ
310ปีผ่านไป พี่น้องสังเกตฝ่าติดทะแยงขาวๆติดเดียวนั่นละ หางจะลุกไปทางด้านขวานะ320ผ่านไป อีกไม่โดนนะครับจะเคลื่อนไปหาฝ่าของเข้าพื้นใหญ่ๆนะครับ330ผ่านไป
คุณน่ะได้อีดอก นี่ทีมแอ็ดเทวดาขวัญใจมหาชน
จะมีพื้นฝ่าทองคล้องใส่พื้นฝ่าดำครับ340ผ่านไป
กล่าวอีดอกโอ้เจ็บไป เจ็บแล้ว
ต้องไปตั้งสูงครับ ลดระดับ ตึงมันได้สักทีพี่น้อง355
355ครับ
พี่น้องขยับเลย